ต้อนรับพี่น้องทุกคนเข้าสู่ช่องเอกชัย channel เนาะ มื้อนี้มีภารกิจมาตัดข้าวพี่น้อง เอาปุ๋ยหว่านข้าว มาหว่านปุ๋ยเนาะ เพราะว่ามีน้ำอยู่ไฮ่หนึ่งเนาะ ก็เลยสิมาหว่านปุ๋ยแล้วก็สิตัดออกที่มันมีหญ้าเนาะ ไอ้หม่องที่บ่มีก็บ่ตัดดอกปีนี้ เพราะว่ามันหล้าแล้วเนาะ แต่ว่าไฮ่นาเฮาก็บ่ค่อยมีหญ้าปานใดดอก เฮาจะเลือกตัดเฉพาะที่หม่องมันมีหญ้ามีหยังเนาะ ก่อนตัดก็ต้องหว่านปุ๋ยก่อนพี่น้อง มันจั่งสิขึ้นเร็วขึ้นไวเนาะ คันเฮาหว่าน ตัดแล้วมาหว่านนี่ ปุ๋ยมันจะบ่ลงพื้นเนาะ ตามหลักมันก็ต้องหว่านก่อนแล้วจั่งตัด ก็จะประมาณเนี่ยพี่น้อง หว่านไปเรื่อยๆ เนาะ มื้อนี้ว่าสิตัดไฮ่หนึ่งพี่น้อง ไฮ่มีไฮ่มีน้ำเนาะ คันบ่มีน้ำไปตัดนี่ก็สิมีหญ้าเกิดคือว่าน่ะ หลังจากหว่านปุ๋ยแล้วก็ทำปฏิบัติการแบบว่าตัดหญ้าหม่องมันมีหญ้าพี่น้อง หม่องนี่ล่ะมันมีหญ้าก็ตัด ตัด ตัด ตัดเฉพาะแต่หม่องมีหญ้านะ เพราะว่าปีนี้มันฝนแล้งแฮงหลายพี่น้องเอ้ย น้ำก็ยังบ่มี เป็นมา ไอ้นาสามไฮ่มีน้ำอยู่ไฮ่หนึ่งเนาะ สองไฮ่นี่ก็มีอยู่นำแจนำหยังก็ ปุ๋ยก็ยังบ่ได้หว่านเลยเนาะ พุ้นละ ถ้าน้ำฝนพุ้นละจั่งสิได้หว่านปุ๋ยมัน ขณะนี้ก็ลองมาตัดนี่ก็เพราะว่ามันกัน ตัดแล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วก็ตัดไป เพราะว่ามันจะสิ้นเดือนสิงหาแล้วเนาะ ก็เลือกตัดเฉพาะแต่ว่าหม่องมีหญ้าเนาะ หม่องบ่มีหญ้าก็บ่ต้องตัดเลยเนาะ สิลองสูตรใหม่ลองเบิ่งพี่น้องปีนี้ จั่งใดอะ ฝนมันแล้งแฮงเนาะ ฝนบ่เที่ยวมา ว่าแม่นแล่นไกลเนาะ แล่นแล้วก็ไปเนาะ บ่พอสิเป็นน้ำเป็นตอนนะ ฉะนั้นก็เลยคิดไปคิดมาแล้วว่า นับมื้อนับหล้า นับมื้อหล้าไปเรื่อย สวยไปเรื่อยเนาะ ก็เลยว่าสิไปหาตัดเฉพาะที่หม่องมันสิมีหญ้า แล้วก็หว่านปุ๋ยแล้วเพื่อสิรอมันขึ้นเนาะ ข้าวเฮาอยากงามอยู่พี่น้อง ข้าวนี่รู้สึกว่าคันแม่นฝนตกมานำๆ นี่ก็มันจะขึ้นเร็วกว่านี้เนาะ กำลังแตกออก ขนาดยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง ขนาดนี้ตัดไปเรื่อย ประมาณนี้พี่น้อง ตัดพอดีน้ำเนาะ น้ำขนาดนี้น้ำก็อยู่ประมาณท่วมหลังตีนเนาะ น้ำก็ดี บางหม่องก็ไอ้เจาะไอ้แจะนี่ล่ะ ก็เลยตัดสินใจตัด แต่ว่าเฉพาะหม่องมันมีหญ้า หม่องมันบ่มีหญ้า เฮาก็จะฝนมาเฮาก็หว่านปุ๋ยเลยเนาะ เฮ็ดยากแฮงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาปีนี้ยากหลาย เพราะว่าเฮาท่าฝนอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีคลองมีนา ไอ้หนอง บ่มีคลองมีส่งน้ำคือเขาเจ้า เป็นนากระเทินนะ นาโคกก็บ่แม่นนะ นาน้ำนาแซงก็บ่แม่นนะ เลยจะประมาณนี้พี่น้อง ตัดซะก่อน หม่องนี้มันหญ้าหลายแฮงเนาะ ปกติแล้วก็หม่องอื่นเขาเจ้าก็บ่ตัดหรอก เพราะว่ามัน แต่ว่านี่มันมีหญ้าหลาย เฮาจำเป็นก็ต้องตัดให้มันเกิดขึ้น ให้มันขึ้นใหม่เนาะ ลักษณะการ เหตุผลที่ว่าตัดเนี่ยก็คือว่าหญ้ามันหลายแฮงเนาะ คันเฮาตัดลงไป เฮาหว่านปุ๋ย ข้าวมันขึ้นก่อนหญ้าก็โอกาสมันจะ หญ้ามันก็ขึ้นบ่ได้เนาะ ว่าข้าวขึ้นแล้วมันก็เลยจำเป็นก็ต้องตัดเนาะ ปกติแล้วแถวภาคกลางแถวหยังเพิ่นก็บ่ค่อยตัดหรอกเนาะ มีแต่แถวอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ มีสูตรมาแต่ไสล่ะ ต่อๆ กันเนาะ บอกต่อๆ กัน บางหม่องเพิ่นก็บ่ตัด บางหม่องก็ตัด คือว่านี่ล่ะ จริงๆ แล้ว คันมันบ่มีหญ้านี่บ่จำเป็นก็ต้องตัดเนาะพี่น้อง เพราะว่านี่คือว่ามันมีหญ้าก็เลยตัดซะก่อน เสี่ยง ปีนี้เฮ็ดแบบสูตรใหม่ว่าง่ายซะ ตัดเฉพาะหม่องมีหญ้าพี่น้อง แต่มีไฮ่เดียวนี่ล่ะเนาะ มีหญ้าแน่ส่วนหนึ่งเนาะ ก็บ่ได้ตัดเบิดไฮ่ดอก ตัดครึ่งเดียวเนาะ อีกครึ่งหนึ่งนี่มันก็ปกติอยู่ ก็บ่มีหญ้ามีหยัง ก็เฮาก็หว่านปุ๋ยไปธรรมดา แต่ก็มีน้ำมันก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ข้าวมันอยากงามอยู่ แต่อันนี้ข้าวนี่ก็อายุประมาณเกือบ 2 เดือนพี่น้อง เฮาหว่านไว้นี่เกือบ 2 เดือนเนาะ คันปล่อยไว้กว่านี้ คันมันแก่กว่านี้ มันเวลาตัดแล้วมันจะขึ้นยากเนาะ ก็เลยจำเป็นก็ต้องตัดเนาะ ปกติแล้วก็ประมาณปลายๆ กรกฎาเนี่ยเขาตัดเลยเนาะ คันเฮาหว่านนี่ แต่ว่าปีนี้มันฝนแล้งแฮงพี่น้อง ถ้าน้ำฝน ถ้านี่ก็บ่มีเนาะ น้ำแล้งหลาย ปีนี้ทั้งเหล่าสะโก้ทั้งอุบลนี่แล้งแฮงพี่น้อง ฝนเที่ยวเป็นบางหม่องบางบ่อนเนาะ ขนาดอำเภอเดียวกัน ตำบลเดียวกันเนาะ หม่องหนึ่งมีน้ำ หม่องหนึ่งมีฝน หม่องหนึ่งบ่มีฝนเนาะ ฝนนี่จะเลือกไปตก เคยตกหม่องใดก็ไปตกหม่องหั้นเนาะ ก็จั่งว่าแปลกๆ อยู่ปีนี้เนาะ ถือว่าฝนบ่ดีล่ะ ปีนี้ฝนบ่ดี ตั้งแต่อันนี้มาก็มีปีนี้ล่ะ เดือนสิงหา สิเข้ากันยาแล้วยังบ่มี ฝนบ่เร่งบ่อันนั้นเนาะ ขณะนี้เฮาก็ตัดไปเกือบแล้วเลยเนาะ เหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าตารางเมตรนี่ล่ะ ประมาณ 10 ตารางเมตรพี่น้อง ก็ตัดไปเรื่อยเลย เหลืออยู่ส่วนทางนั้นประมาณ 10 ตารางเมตรเนาะ ก็ตัดไปเรื่อยๆ เนาะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ลักษณะการตัดข้าวก็ดี ตัดไปดอกใบมันคลุม สำหรับไว้คลุมหญ้า บาดนี้เฮาก็จะป่งขึ้นมาใหม่เนาะ เพราะว่าเฮาหว่านปุ๋ยแล้วมันจะขึ้นทันทีเนาะ ไฮ่นี่หญ้ามีแน่ เพราะว่ามันเป็นไอ้กระเทินเนาะ มีหญ้าไว้นา หญ้าหยังนี่ล่ะ คันให้หญ้าขึ้นกว่าข้าวนี่มันสิบ่เป็นผลหยังเลยเนาะ มันก็สิมีแต่หญ้า ก็จำเป็นก็ต้องตัดออก แต่ว่าแถวภาคกลางเพิ่น นาเพิ่นไฮ่ใหญ่เพิ่นก็บางหม่องเพิ่นก็ตัด บางหม่องก็ตัด บ่ตัดคือกันเนาะ ก็แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่อันนั้นเนาะ ปีนี้ถือว่าแล้งเติบอยู่พี่น้อง ถือว่าปกติแล้วเดือนสิงหานี่ฝนเร่งเลยเนาะ ฝนเร่งลงอันนี้ อันนี้น้ำคลอง น้ำห้วย น้ำคลองนี่ก็บ่มีเต็ม บ่เต็มแล้ว ยังบ่เต็มเลยเนาะ บ่น้ำบ่รวงห้วยรวงหนองแล้วไปอีก ถือว่าแล้งอยู่เนาะ ในรอบ 4-5 ปีมานี่ ก็เป็นวิธีการแบบใหม่ๆ ล่ะพี่น้อง ตัดข้าว ตัดใบข้าวออก เพื่อให้มันป่งใหม่เนาะ ป่งขึ้นใหม่ บาดนี้ก็หญ้าก็สิขึ้นบ่ทันข้าว ก็ถือว่าตามหญ้าไปในโตเนาะ เป็นวิธีการลักษณะนี้ บางหม่องเพิ่นตัดแล้วเพิ่นเอางัวลงล่ามเลยพี่น้อง แฮงบ่เป็นตาได้กินจักเม็ด แต่ว่าบัดมันขึ้นแล้วก็ โอ้ย บ่อันนี้เนาะ คือมันสิบ่ได้กินนี่ เวลาเฮาอันเฮ็ดนี่ ก็นั้นนี่ก็ตัดแล้ว ผ่านไปแล้ว ผ่านนี้ก็จะไปตัดส่วนทางนี้เนาะ อันนี้ประมาณนี้พี่น้อง ตรงนี้บ่มีหญ้าเนาะ ก็ธรรมดา ก็มีปุ๋ย มีฝนตกมาก็ปุ๋ยหว่านปุ๋ยหล่อขึ้นนี่ ตัดก็จะประมาณนี้ล่ะ หม่องที่เฮาตัดก็ดี เพราะว่าหม่องนี้มันหญ้าหลาย หญ้าหลายก็เลยให้เวียนๆ ตัดเอาเนาะ ลักษณะการตัดแล้วก็จะประมาณนี้น้อง นี่ล่ะคือการตัดใบข้าวเนาะ มื้ออื่นเช้ามาเบิ่งนี่ก็สิบ่คือเก่าเลยเนาะ มันก็จะป่งขึ้นทันที ให้งอกใหม่ทันทีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เอาวิธีการเฮ็ดนาแบบบ้านๆ นี่ล่ะ ให้พี่น้องให้ได้เบิ่งเนาะ บางหม่องบางบ่อนเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามรับชมเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี